อันยากเลย
นี่พาน้องสาวมาขับรถครับ
โอ้ยทำไมอะ
ไปแล่นหินครับแล่นดินใกล้ๆมีรถมาวะล่ะ รถกับหกครับมีแต่ฝุ่นเต็มเลย เดี๋ยวไปดูหน้างานกันนะครับผม
หมด โอกาสเสี่ยง
ไปรถตีโค้งไปรถคือเปียบไม่ล่ะคือเปียบละ
อันนี้ พอปะ
ไปเลย ถึงหน้างานแล้วครับ10 ล้อไม่มาครับวันนี้เอา6 ล้อมาวิ่งแทน
อุ้ยได้ไหมเนี่ย
ได้ ไป ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นี่ถอยเทนี่
ถอยเฮตรงนี้เหรอ
นี่ซองนี้ จงซ่องรถกลับบ้านพร้อม สั้นทีให้ถึงทีก็ได้ มัน
ตรงไหนพูดอ่ะ
มีสองให้นี่แม่นให้นั่น
ตรงนี้เหรอ
ให้เสือกฟางขึงอะเห็นปะ
ใส่
แล้วเดี๋ยวสิมาบอกดอกสิบอกท่าให้ดอก นี่ มันเหมือนเลยเนี่ยเสือกฟางนี่ให้ถึงนี่แม่น
อ๋อตรงนี้เหรอ เอาไปซีมาเกะ
พ่อเนี่ย น้ำมันติกเดียวพออยู่มั้งเนี่ยใกล้ๆนึง ดูกันจะหอยแม่นหรือเปล่า <laughs> แต่ก่อนน้องก็ขับบ่อยครับ แต่นี่ขี้ข้านครับมื่อนี้คุ้มมากครับมื่อนี้ โอ้ได้โย ผมก็ได้ขับแมคโครครับ ใส่ดินเต็มแล้วครับ มาเดี๋ยวพาน้องไปเฮครับเที่ยวแรก เดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
เอาเกียร์สองเลยบอก
เกียร์หนึ่งรถหนักอ่ะ
ได้แล้วมั้ง ได้แล้วปะ เสียวเอออู้ เสียว
เสียวยัง เสียวรถหนักอ่ะ
อืม
ทอยครับปากบ่อ ประมาณ1 ไร่10 ล้อไปวิ่งงานทอยอีกเจ้าหนึ่งครับ ก็เลย6 ล้อมาวิ่งรอ
เอา ผมตรงนี้เหรอ
กันหน้าคนกันเลยกันหน้านี่กันเลย ไปซื้อร่องคณาเนี่ยหรอ
ลงเหรอ
ร่องขาวๆเนี่ยหอยไปเลย คิดว่าเข้ายากนะใส่มันฝืดแล้วเมื่อคืนตะกี้มันเข้าง่ายอยู่ ปึ๊บ เข้าแล้วอันนี้มันมาลึงซื้อไว้คำทวนนะ
ของข้างๆกันเลยบอก
ว้าหอยตรงๆไปหอยตรงคณาเห็นปะ คันขาวๆอ่ะ
บอยังไงวะ
แอบไปอีกแอบไปอีก
แอบซ้ายแอบขวา
ขวาขวา
อ๋อเห็นละเห็นละ
ขวาคณาขาวๆเห็นปะ
เห็นละเห็นละเห็นละ
เอาตรงกับกองกันนี่แหละแต่มันต้องลงใต้ความเสียง แอบขวาน้อยนึงตรงแต่นี้ก็ได้ดอกไปรถพันตันไปเซล ตรงกันไป พอ โอเค เดี๋ยวลงดึงก่อนแป๊บนึง เนี่ยดำเลย
ขึ้นตรงนี้เหรอ
หมดละทางใต้เฮีย
ไม่ ตรงนี้
ว่าอีกอันนึง
บอไม่อันนี้เหรอกดขึ้น
กดขึ้น
แล้วทำยังไงต่อ
แล้วดึงกันขึ้นอย่าพลาด กดเกียร์แล้วบ่ เกียร์ดึงขึ้น ดึง
แล้ว
แล้วก็หัวคาดออก
อ๋อ
งานเมาครับพี่น้องหมด น้องหัดมาหัดครับครับ10 ล้อบ้าง อันนี้ อ๋อ หัดครับครับผม ไม่มีใครเก่งตั้งแต่ หน่อยแล้วครับต้องหัดกันทุกคนแล้วครับผม นี่ ค่อยๆลงสิละแก้ว กดหน้าดอกนะ
อันนี้เหรอ
ยิงมันลง เก็บคาดพร้อมยำลงอ่ะ ยำกดอ่ะ
นำโปดอันนี้วะ เอาไหม
กดแล้วได้แล้วนะมันถ้ามันมีไฟขึ้นนะเห็นป่ะ
อ๋อนี่
ไปละไป วันนี้เอาเฮียข้างนี่เดินต่อกันเนี่ยซื้อกับกองอ่ะกองกันซื้อกับกองนั่นแหละ
ต่อไหน ฮะ
ซื้อกับกองเฮียเมื่อกี้นี่แหละ
ให้อ๋อถัดมาบอก
ฝั่งนี้เฮียฝั่งนี้เฮียฝั่งนี้ไปเนี่ย
เท บางนี่อ๋อ
ติดกันละ
โอเค เอาเข้ากี่เกียร์เหรอวะ
มาปล่อยคาดเนาะ
ถูกแล้วมั้ง
นะเฮียเดี๋ยวเฮียนะ
บอกลัวอย่าพึ่ง
ตัวเที่ยวพร้อม นี่ปากกาอยู่เสียวะ ปากกาเสียหน่อยเนาะ ปากกาปะ ขอให้ขับเองครับเที่ยวนี้ ไม่นั่งด้วยแล้วผมมีแต่จะไปบอกใครเฉยๆครับ ได้อยู่เนี่ย ค่อยครับไปครับ เดี๋ยวไปรอที่ครับนี่ใกล้ๆครับ นี่ลอกออกเบิดแล้วครับนี่หิน พอดีได้ดินใกล้ๆครับ งานเพื่อนครับขอบคุณเพื่อนมากๆครับผมที่รับใช้ บริการครับผมโอ้หอยประจำตัวนี้ นี่ครับพี่ตลกนี่ มาแล้วหาตังซื้อห่อแฝด3ครับ ยังไม่มีเงินกันหรอกครับผม แม่รู้จะหอยแม่นไหม <laughs> เราเลี้ยงสองในดอกเนาะ อ๋อดัม ได้โยได้โยรู้จักอยู่ครับเนี่ย ได้การอยู่ เพราะว่าข้างบนนี้ไม่ได้ผมเยอะครับ ประมาณ50 เซนแต่ด้านล่างนี่ประมาณ1.50 เมตรครับ โอ้ดินก้อนไงครับผมคุณ หอบวะเนาะ ไปครับทีนี้ผมก็ไปขับแมคโครครับ จะย่างมันนี่แหล้วครับเบิดมือแล้วมันนี่ นี่ครับลอกใกล้ๆครับนี่พี่มาอยู่น้ำให้ลูกไปครับอันนี้ นี่ครับดู ลอกหน้าครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม ก็เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ